สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่มีต่อการพัฒนาของวงการวอลเลย์บอลในบ้านเรามาฝากกัน กับมุมมองของแฟนลูกยางชาวเวียดนามหลังจากที่เมื่อวันก่อนพวกเขาได้เห็นไทยเรามีการส่งนักกีฬาวอลเลย์บอลในระดับดาวรุ่งไปฝึกฝนและก็ดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นในโครงการพัฒนานักกีฬาวอลเลย์บอลระดับเยาวชนสู่ระดับอาชีพที่เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการกีฬาอาชีพในสังกัดของการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยที่การเดินทางไปในครั้งนี้น้องๆที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการจะได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานและก็ลงทีมฝึกซ้อมร่วมกับสโมสรวอลเลย์บอลชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นอย่าง เจ ที มาเวลัส พานาโซนิกแพนเทอร์ และก็วิกตอเรียฮิเมจิในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคมถึง ยี่สิบหก สิงหาคมโดยที่จะมีพี่ๆเหล่าเซียนอดีตทีมชาติไทยอย่างเช่นออดุมาปลื้มจิตวิลาวัณย์และก็มลิการ่วมเดินทางไปกับน้องๆด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ถูกนำเอาไปนำเสนออยู่ในสื่อของเวียดนามที่ได้มีการติดตามความเคลื่อนไหวของวงการวอลเลย์บอลไทยของเราอย่างใกล้ชิดกันด้วย ที่ก็ได้ทำให้แฟนลูกยางในบ้านเขาจำนวนไม่น้อยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงตัดพ้อหลังการเห็นการสนับสนุนนักกีฬาระดับเยาวชนในบ้านเราที่ในช่วงหลังไทยดูจะมุ่งเน้นไปในเรื่องนี้กันมากขึ้นอาจทำให้พวกเขาอดที่จะนำไปเปรียบเทียบกับแนวทางในการพัฒนาวอลเลย์บอลของประเทศเวียดนามกันไม่ได้หลังจากที่ในช่วงหลังทีมวอลเลย์บอลหญิงของพวกเขาก็สามารถขยับเข้ามาใกล้ทีมชาติไทยของเราได้มากขึ้นกว่าเมื่อหลายปีก่อนมาก โดยแฟนๆชาวเวียดนามเขาได้แสดงมุมมองถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้เห็นการสนับสนุนนักกีฬาในระดับเยาวชนของไทยในโครงการนี้ว่า มันช่างเป็นการลงทุนที่มากพวกเขาลงทุนตั้งแต่รุ่นเยาวชนจนไปถึงรุ่นใหญ่กันเลยที่มันไม่เหมือนกับเวียดนามเลยและได้โปรดใส่ใจกันด้วยว่าทีมหญิงชุด U สิบเก้า และ U ยี่สิบเอ็ด ของไทยก็ได้ไปเล่นในรายการระดับชิงแชมป์โลกในขณะที่เวียดนามยังพลาดการแข่งขันในระดับเอเชียกันอยู่เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ต่อไปว่าสำหรับไทยเนี่ยมันสามารถมองเห็นถึงความมั่นคงในการสรรหาผู้เล่นไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้พวกเขามีทรัพยากรที่จะมาถึงในเจเนอเรชันถัดไป ซึ่งจากตรงนี้แฟนเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เชิงประชดประชันชาติตัวเองหลังจากที่ได้เห็นการผลักดันผู้เล่นในระดับเยาวชนของไทยเราว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติเวียดนามสำหรับการที่จะสามารถรักษาเหรียญเงินซีเกมไปได้อีกสิบปี ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งชาวเวียดนามที่ได้มองว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยนั้นมีการลงทุนกันอย่างมากอยู่เสมอเลย มันจึงไม่ประหลาดใจเลยที่พวกเขาแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มีความคิดเห็นว่า ถ้าพวกเขาลงทุนกันแบบนี้เวียดนามจะไม่สามารถล้มไทยได้หรอก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยมีการทุ่มเททุกสิ่งไปกับผู้เล่นในระดับเยาวชนของพวกเขา หลังจากนี้เวียดนามก็คงจะสู้กับไทยไม่ได้อีกครั้ง ซึ่งจากตรงนี้จึงได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ไทยลงทุนกันอย่างมากมายแบบนี้ก็อย่าถามกันอีกเลยว่าทำไมเวียดนามถึงไม่สามารถเอาชนะไทยได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปแบบกึ่งตัดพ้อว่า มองดูที่ประเทศไทยที่สามารถพาทีม U สิบเก้า ไปชิงแชมป์โลกได้มันก็ทำให้ฉันได้เห็น plan ในอนาคตของพวกเขา ทีมวอลเลย์บอลของเวียดนามคงต้องใช้เวลาอีกยาวนานเลยที่จะไล่ตามพวกเขาได้ทัน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการชื่นชมแนวทางการพัฒนาในการสนับสนุนผู้เล่นระดับเยาวชนของไทยเราว่า ต้องขอพูดเลยว่า พวกเขามีการลงทุนกันอย่างเป็นระบบและก็มีกลยุทธ์ ส่วนแฟนชาวเวียดนามในลำดับต่อมานี่ได้มาบ่นถึงการพัฒนาวอลเลย์บอลของผู้บริหารในบ้านเขาว่า เราต่างให้ความสำคัญกับ วี ที วี ครับกันเป็นอันดับต้นๆอยู่เสมอดังนั้นจึงอย่าไปเทียบเวียดนามกับไทยกันเลย จงยกย่องนักกีฬาเวียดนามเถอะที่ก้าวข้ามสหพันธ์แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตนเองได้ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงทัวร์นาเมนต์นี้ของพวกเขาด้วยว่า มองไปที่รายการ วี ที วี ครับแล้วมันก็รู้สึกเศร้าใจมาก เราเก่งแต่เรื่องหาเงินเข้ากระเป๋าไม่เคยมีการที่จะลงทุนกันเลยแต่กลับมีความทะเยอทะยานที่สูงกันมาก ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า พวกผู้คนในสหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามนั้นห่วยมากๆมันมองไม่เห็นอะไรที่พวกเขาจะทำกันได้เลยนอกจากรายการ วี ที วี ครับที่มันยิ่งใหญ่เหนือจักรวาล ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีแฟนเวียดนามคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงเรียกร้องว่า ลองมองไปที่ไทยกันหน่อยเถอะพวกผู้คนในสหพันธ์ ถ้าคุณต้องการเก็บเกี่ยวผลไม้คุณก็จำเป็นที่จะต้องปลูกมัน แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แบบปลงๆหลังจากที่ได้เห็นการสนับสนุนผู้เล่นระดับเยาวชนของไทยแบบนี้ว่า ก็จะทำยังไงได้ล่ะ เมื่อเวียดนามนั้นไม่มีเงินไป ซึ่งจากตรงนี้ก็จึงได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แย้งข้อความนี้ว่า เราก็มีเงินนะเพียงแต่ว่า มันอยู่แต่ในกระเป๋า ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้ว่า นี่มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเห็นนักกีฬาของเราต้องพยายามกันอย่างหนักเมื่อเจอกับทีมชาติไทยถ้าพวกเขามีการลงทุนกันแบบนั้นบวกกับมีนักกีฬาที่ดีเวียดนามก็จะต้องพ่ายแพ้เป็นธรรมดา แต่แฟนๆชาวเวียดนามก็มักจะเป็นบ้ากันทุกครั้งที่ทีมเราแพ้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นต่อไปด้วยว่า นั่นยังไงล่ะเมื่อไหร่นะที่พวกเขาจะมีการพัฒนากันแบบนี้ได้บ้าง ทุยและเพื่อนร่วมทีมเพิ่งจะเอาชนะไทยไปได้แค่สองเซตเท่านั้น ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองต่อไปว่าไทยนั้นได้เสียเซตให้เราอันทำให้เราคิดว่าเราน่าที่จะสามารถเอาชนะและก็ก้าวข้ามพวกเขาไปได้ แต่เมื่อเป็นแบบนี้มันดูแล้วยังคงเป็นหนทางที่อีกยาวไกลเลย ไม่รู้เลยว่าจะทำได้เมื่อไร ที่คนต่อมาก็ได้มองต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้เอาชนะไทยได้หนึ่งเซตหรือพยายามชนะให้ได้ถึงสองเซตมันก็ถือว่าเก่งแล้ว ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่า เราชนะไทยได้ หนึ่งถึงสอง เซตมันก็ดีแล้วล่ะแต่โค้ชออนไลน์ของเราเอาแต่สาปแช่งผู้เล่นกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าผู้นำวงการวอลเลย์บอลของเวียดนามมันอ่อนแอแค่ไหน ดูที่ไทยเขาลงทุนกันสิเป็นแบบนี้มันไม่มีหวังเลยที่จะไปคว่ำทีมชาติไทยได้ เวียดนามนั้นไม่ได้ขาดแคลนผู้เล่นพรสวรรค์ถ้าได้รับการฝึกฝนและก็เรียนรู้จากโลกภายนอกเวียดนามก็จะไม่ได้เก่งเพียงแค่เท่านี้ ฉันจึงโทษนักกีฬาแค่หนึ่งแต่โทษผู้นำองค์กรสิบเพราะท้ายที่สุดคนที่เจ็บปวดที่สุดคือนักกีฬา ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ไปในทิศทางเดียวกันต่อไปด้วยว่า ผู้นำด้านกีฬาของเวียดนามเนี่ยมันไม่ดีเท่ากับไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกีฬาวอลเลย์บอลถ้ามันดีเวียดนามคงจะชนะไทยไปได้นานแล้วเวียดนามนั้นไม่ได้ขาดแคลนผู้เล่นพรสวรรค์ทั้งหมดมันเป็นเพราะการบริหาร ในขณะที่ชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ด้วยความคาดหวังว่าในประเทศไทยเนี่ยพวกเขามีการลงทุนกันอย่างมากมายเลยดูแล้วก็ได้แต่เพียงภาวนาให้เวียดนามสามารถที่จะเป็นอย่างนั้นได้บ้าง ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนกีฬาชาวต่างชาติอย่างชาวเวียดนามในแง่มุมที่มีต่อการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของไทยเราที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยการไปญี่ปุ่นในครั้งนี้ของน้องๆนักวอลเลย์บอลของไทยเราแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาที่ค่อนข้างจำกัดเพียงไม่กี่วันแต่ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าน้องๆจะสามารถได้รับทักษะความรู้และก็แรงบันดาลใจกลับมากันไม่มากก็น้อยซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาวอลเลย์บอลในระดับเยาวชนของไทยเรานั้นในความคิดของแอดมินเองก็มองว่าเรามีการสร้างผู้เล่นดาวรุ่งกันขึ้นมาได้ไม่เลวเลยในช่วงหลังเพราะก่อนหน้านี้ก็เชื่อว่าคงมีหลายคนเลยที่แอบกังวลใจคล้ายๆกับผมว่าถ้าผ่านยุคของผู้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปัจจุบันแล้วเจเนอเรชันต่อไปของเรามันจะเป็นอย่างไร แต่จากที่ได้เห็นผลงานของทีมชุด U สิบเก้า ในรายการชิงแชมป์โลกแล้วก็เห็นการสนับสนุนเยาวชนออกไปเรียนรู้ในต่างแดนแบบนี้ก็แอบรู้สึกเบาใจขึ้นมาบ้างครับอีกทั้งดาวรุ่งในทีมชุดใหญ่หลายคนก็สามารถทำผลงานได้น่าสนใจเลยในรายการ ซีวีลีกที่ผ่านมา ก็หวังว่าจะมีนักกีฬาเหล่านี้ที่สามารถพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเป็นตัวเลือกหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ในอนาคต แต่สำหรับคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ